ກາບສະບາຍດີ ແລະກະກາບສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າມາຮັບຊົມຊ່ອງຂອງໂດໂດເດີ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວເນາະ. ມື້ນີ້ໂດໂດພໍດີໄປເຫັນຂ່າວພີ່ນ້ອງ ປະເທດໄທເນາະ ກ້າວໄປອີກຂັ້ນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຈາກທີ່ວ່າຈະເລີນແລ້ວເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້ກະກຳລັງທີ່ວ່າພັດທະນາຂຶ້ນໄປອີກ. ພໍດີໂດໂດໄປເຫັນຂ່າວອັນໜຶ່ງ ກະຄືປະເທດໄທເນາະ ປັดจุบันນີ້ເພິ່ນກຳລັງມີໂຄງການທີ່ວ່າສຸດຄັກເລີຍທຸກຄົນ ກະຄືເປັນໂຄງການທີ່ດີເນາະ. ເພິ່ນຈະເອົາສາຍໄຟຟ້າເນາະ ທີ່ວ່າມັນຢູ່ຕາມທ້ອງຖະໜົນເນີ້ຍ ທີ່ທຸກຄົນເຫັນນະ ເອົາໄປລົງໃນອຸໂມງໃຕ້ດິນເນາະທຸກຄົນ. ມັນຈະເຮັດໃຫ້ປະເທດໄທເນາະ ມີວິວທີ່ສວຍງາມຂຶ້ນໄປອີກເນາະ. ດຽວມັນຈະເປັນແນວໃດ ດຽວໂດໂດຈະໃຫ້ທຸກຄົນໄປຮັບຊົມພ້ອມໆກັນ.
อุโมงค์ใต้ดินเส้นผ่านศูนย์กลาง 3.6 เมตรนี้ คืออุโมงค์สายส่งไฟฟ้า Outgoing ที่อยู่ใต้ถนนชิดลมถึงถนนสารสิน และถนนเพลินจิต จากสี่แยกชิดลมถึงสี่แยกเพลินจิต ยาว 1.8 กิโลเมตร อยู่ลึกกว่า 40 เมตร ถือเป็นอุโมงค์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่ง MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง สร้างขึ้นเพื่อรองรับการเชื่อมต่อระบบสายส่งไฟฟ้าแรงดัน 230 กิโลโวลต์ โดยปัจจุบันมีอุโมงค์สายส่งไฟฟ้าทั้งที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ และอยู่ในแผนก่อสร้างทั้งหมดราว 30 กิโลเมตร นอกจากอุโมงค์ไฟฟ้าแล้ว MEA ยังดำเนินโครงการสายไฟฟ้าใต้ดินในรูปแบบท่อร้อยสาย เป็นระยะทาง 236.1 กิโลเมตร ครอบคลุมทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ มีกำหนดแล้วเสร็จภายในปี 2570 โดยขณะนี้มีพื้นที่ดำเนินการแล้วเสร็จในพื้นที่บางส่วนของถนนสายต่างๆ เช่น ถนนสีลม ถนนสุขุมวิท ถนนพหลโยธิน ถนนพญาไท ถนนพระราม 1 ถนนราชดำริ ถนนราชวิถี ถนนราชปรารภ รวมถึงล่าสุดถนนนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นกลุ่มพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจ แหล่งท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังมีโครงการที่อยู่ระหว่างก่อสร้างตามแนวรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ ซึ่งเป็นการก่อสร้างพร้อมโครงการรถไฟฟ้าไปในคราวเดียวกัน ช่วยลดผลกระทบจากการก่อสร้างที่อาจเกิดกับประชาชนในพื้นที่
สายส่งไฟฟ้าเนี่ยเรามีหลายแบบนะครับ คือแบบที่เป็นอุโมงค์นะครับ กับแบบที่เป็นท่อฝังดิน กับแบบที่อยู่ที่สายอากาศนะครับ เรากำลังจะมีส่วนที่ทำท่อร้อยสายใต้ดินเนี่ยนะฮะ อีก 236 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งจะแล้วเสร็จในปี 2570 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เชื่อมโยงกับอุโมงค์ดังกล่าวนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ความมั่นคงของระบบที่อยู่ใต้ดินเนี่ยสูงสุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ความมั่นใจกับผู้ใช้ไฟฟ้าคนเมืองได้เลยครับว่าระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยมีความมั่นคงและมีเสถียรภาพรองรับวิถีชีวิตของคนเมืองได้อย่างแน่นอนครับ
ในด้านการก่อสร้างโครงการสายไฟฟ้าใต้ดินนั้น MEA ยังให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาที่กระทบต่อประชาชน โดยล่าสุดได้มีการนำเทคโนโลยีสแกนโพรงใต้ดินด้วยระบบเรดาร์หรือ GPR และการโคริ่ง หรือการเจาะรูตรวจสอบชั้นดินในจุดก่อสร้าง ทำให้สามารถรู้ความหนาแน่นของชั้นดิน เป็นการตรวจสอบเชิงป้องกันการทรุดตัวของบ่อพัก และลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้สัญจรได้อีกด้วย โดยการดำเนินการทั้งหมดนี้ของ MEA เพื่อสร้างระบบไฟฟ้าที่มั่นคง ลดปัญหาไฟฟ้าดับ ลดความเสี่ยงทางกายภาพที่อาจเกิดขึ้นกับสายไฟฟ้าแรง
ເປັນແນວໃດທຸກຄົນ ສຳລັບໂຄງການຂອງເພິ່ນເນາະ? ສຳລັບໂດໂດເອງຄິດວ່າມັນເປັນໂຄງການທີ່ສຸດລ້ຳແລ້ວກະຄັກເນາະ. ໂດໂດເອງກໍຢາກໃຫ້ມີໂຄງການນີ້ມາຈັດຢູ່ທີ່ປະເທດລາວ ມາເຮັດຢູ່ທີ່ປະເທດລາວ. ມັນຈະເຮັດໃຫ້ບ້ານເມືອງເຮົາເນາະ ຖະໜົນຫົນທາງມັນສະອາດ ແລ້ວກະບໍ່ຮົກຕາເນາະ. ຈະເຮັດໃຫ້ຫຼຸດຜ່ອນອັນຕະລາຍທີ່ເກີດຈາກໄຟໄໝ້ ໄຟຟ້າທີ່ມັນຊັອດກັນຫັ້ນນະ ຍາມຝົນຕົກຫັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ໂດໂດກະບໍ່ມີຫຍັງແລ້ວເນາະ. ສຳລັບພີ່ນ້ອງຄົນໃດທີ່ເຂົ້າມາ ໂດໂດກະຂໍຝາກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເຮົາ ກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກະກົດໄລກົດແຊໃຫ້ໂດໂດແດ່ເດີ. ກະເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.